นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังธัมมเทสนัง ปัฏฐาเวรุวเนวิหรันโตปินโดวารตวาชะเถรังอารัปะกเทสีตีตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา นยมกกคาถาเพื่อเป็นเครื่องสวดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านดาธนาธิบดีทั้งหลายได้พร้อมใจมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเอ็ดเป็นวันออกพรรษา ตรงกับวันที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นวันอาทิตย์ เวลานี้บรรดาญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ต่างคนต่างก็น้อมใจยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มีความเคารพต่อพระไตรสรณคมทั้งสามประการ มีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเป็นต้น อย่างนี้บรรดาท่านมหาชนทั้งหลายต่างคนต่างก็เป็นมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นท่านทั้งหลายมันตั้งมั่งมาในนางศาลา ต่างก็พากันถวายสังฆทานใหญ่แก่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเป็นมหาสังฆทาน หลังจากนั้นก็ตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จัดว่าเป็นมหากุศลอันประเสริฐ แต่ว่าเทศกันนี้ยาวบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไม่ขอพูดเรื่องอื่นมาก สงสัยว่าสองวันไม่จบ ไม่จบเทศนี้นะ ถ้าเทศอย่างละเอียดสองวันไม่จบจะย่อนี่จบไม่จบไม่ทราบ เป็นว่าในขณะนั้นพระองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร แห่งเมืองราชคฤห์มหานคร ขณะนั้นสาวกของจอมบพิตรอดิศรคือพระพุทธเจ้า องค์สององค์ชื่อว่าพระโมคคัลลาองค์หนึ่งพระบิณโฑภารทวาชะองค์หนึ่ง จำพรรษาอยู่ใกล้ๆ เจอว่า เวลานั้นปรากฏว่าคนที่ยังไม่นับถือองค์สมเด็จพระจอมไตร คือมหาเศรษฐีคนหนึ่ง ยังไม่นับถือพุทธศาสนาด้วย ยังไม่นับถือศาสนาอื่นด้วยเป็นคนกลาง ยังไม่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิและสัมมิจฉาทิฏฐิ คำว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เขายังไม่เป็น มาในวันหนึ่งท่านมหาเศรษฐีไปอาบน้ำที่ทะเล บรรดาบริษัททั้งหลายก็พากันขึงลวดตาข่าย ป้องกันเจ้านายไม่มีอันตรายจากปลาและสัตว์ ขณะที่ขึ้นจากน้ำปรากฏว่าเมื่อเอาข่ายขึ้น ก็มีปมแก่นจันทร์ปมหนึ่งมาติดที่ตาข่าย ท่านมหาเศรษฐีถามว่าอะไร เขาจึงแกะออกมาให้ดูก็แกะเปลือกที่สลายมันเกาะติดอยู่ ก็ปรากฏว่าเป็นปมแก่นจันทร์ เขาจึงมีความรู้สึกว่าปมแก่นจันทร์นี้ที่บ้านของเรามีมาก อันนี้เราจะทำอะไรดี ก็คิดตัดสินใจว่าเวลานี้สำนักต่างๆต่างคนต่างก็ปรากฏว่าเป็นพระอรหันต์ คณะอาจารย์ทั้งหกก็บอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์ พระนกสบก็บอกว่าฉันเป็นพระอรหันต์ สำหรับพระนักสำนักพระเจ้าก็บอกว่าเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ต่างคนต่างหัน <laughs> เขาไม่แน่ใจจึงจ้างนายช่างมาทำแกะ ไม้ปมแก่นจันทร์ให้เป็นบาท แล้วชักรอกขึ้นไปแขวนไว้สูงหกสิบศอก ไม่ใช่หกสิบวานะ หกสิบศอกกี่วาสิบห้าวา แล้วก็ประกาศว่าภายในเจ็ดวันนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ็ดวัน ถ้าสำนักใดมีพระอรหันต์ ขอให้สำนักนั้นมาทางอากาศจิบบาทไป แต่ความจริงบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จงอย่าคิดว่าพระอรหันต์น่ะเถาะได้ทุกองค์นะ จะมาคิดอย่างนั้นนะ ความจริงอรหันต์นั้นมีสี่เหล่าหนึ่งสุขเวสโก เหล่านี้เป็นพระอรหันต์ได้แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกสวรรค์ สองเตวิโชมีวิชาสาม ขั้นเหล่านี้มีมีความเป็นทิพย์ตาเป็นทิพย์หูเป็นทิพย์ปากเป็นทิพย์ แถมฟันก็เป็นทิพย์ด้วย กินเนื้อไปกัดขาด แล้วก็สารจละพิญโย เหล่านี้สามารถแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆเหาะเหินในอากาศก็ได้ สี่ปริสัมภิทายาน ปริสัมภิทายานนี่มีความฉลาดมาก ก็รวมความว่าพระอรหันต์ไม่ใช่เหาะได้ทุกองค์ เป็นว่าว่าการผ่านไปหกวัน ยังไม่มีใครจะมาบาตร คณะบรรดาเดรัจฉีทั้งหลายต่างคนก็อยากได้บาตรบาตรพระพรหมเกณฑ์จันทร์ ไปบอกกับมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีบอกว่าถ้าเหาะไม่ได้ก็จงอย่าเอา จึงขอเทศรัตนะ ต่อมาถึงวันที่เจ็ด พระโมคคัลลากับพระปิณโฑลภารทวาชะ ตอนเช้าตรู่ท่านลุกขึ้นมาแล้วล้างหน้าเสร็จทำกรรมฐานเสร็จ แล้วก็ห่มผ้าตั้งใจจะไปจะไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ <coughs> ในตอนนั้นท่านยืนอยู่บนหลังหินดาดยาวประมาณประมาณสามคาวุธ หนึ่งคาวุธเท่าหนึ่งร้อยเส้น จำนายกทรงนะ สามคาวุธนี่กี่ร้อยเส้นนะ สามร้อยเส้นนะ ก็มีมีคนบางพวก สงสัยว่าจะเป็นเทวดา ไปยืนใกล้ๆแล้วพูดว่าเฮ้ยพวกเรา เวลานี้คณาจารย์ต่างๆต่างกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์แต่ความจริงไม่ได้เป็น เพราะว่ามหาเศรษฐีเอาบาตรมาตั้งไว้เจ็ดวันแล้วแขวนไว้ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดถ้าไม่มีใครมาเอาแสดงว่า สำนักคณาจารย์ทั้งหมดไม่มีพระอรหันต์ พอท่านโมคคัลลาฟังแล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่แสดงตน บรรดาประชาชนทั้งหลายก็จะดูถูกดูหมิ่นพุทธศาสนา แต่ถ้าว่าท่านบิณโฑภารตวาชะก็มีฤทธิ์มาก อยากจะให้ท่านบิณโฑภารตวาชะแสดงแทน ท่านยังถามว่าบิณโฑภารตวาชะ ได้ยินเสียงชาวบ้านพูดไหม ท่านก็บอกว่าได้ยิน พระโมคคัลลาก็บอกว่าท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มาก ก็จงไปเอาบาตร ท่านบิณโฑภารตวาชะก็บอกว่าสำหรับท่านเองพระเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นผู้มี ผู้เลิศด้วยฤทธิ์ มีฤทธิ์สูงสุดทำไมจะไม่ไปเอา พระโมคคัลลาก็บอกว่าถ้ามาถ้าถ้าหากว่าท่านไม่สามารถผมจะไปเอาเองนะดูผิดกันนะ ไม่ใช่ดูถูกนะ ท่านบิณโฑภารตวาชะจึงห่มผ้าเรียบร้อยก่อนถือบาตร แล้วก็เหาะที่ตอนเหาะขึ้นไปจะคีบเอาหินไปด้วยนะ สามร้อยเส้นน่ะ ไอหินมันก็วนรอบเร็วมากบ้านมหาเศรษฐีนะ ชาวบ้านชาวเมืองเอาตะแกรงตะกร้าบ้างตะแกรงบ้างกระด้งบ้างมาปิด เกรงว่าหินจะหล่นทับตัวเอง <laughs> ต่อไปท่านก็ เอานิ้วคีบหินไว้แสดงตนให้ปรากฏ ชาวบ้านก็บอกว่าพระคุณเจ้าหินมันจะหล่นลงมาฉันจะตายจะจะบาดเจ็บใช่ไหม ท่านก็เลยเอานิ้วเท้าสลัดหินไปวางไว้ที่เดิม แล้วก็ไปยืนบนหลังคาเรือนของมหาเศรษฐี <coughs> ความจริงพระถือว่าถ้าเขาไม่ประเคนนี่รับไม่ได้ใช่ไหม ตามพระวินัย ถ้าเขาประเคนแล้วโยนให้รับได้แต่อย่าโยนแกงนะ <laughs> โยนแต่เขาต้มโยนนะ เคยเคยเคยเห็นเคยได้พบมา ตามวินัยเขาบอกว่าถ้าเข้าประเคนไม่ถึงโยนให้ก็ได้ เป็นว่าธรรมหาเศรษฐีเพราะในบุตรภรรยาทั้งหมดบริวารทั้งหมด ก็ขึ้นไปนชานเรือนกราบท่านบิณฑภารตวาชะ เพราะว่านิมนต์พระคุณเจ้าลงมาเถอะครับผมจะเอาบาตรลงมาเอง ครับปูอาสนะแล้วท่านก็ลงไป เมื่อลงไปแล้วก็ปรากฏว่าเขาถวายภัตตาหารอย่างดีเลิศ แล้วก็ถวาย บาตรพรมแก่นจันทร์ด้วย ตอนที่ท่านบิณฑภารตวาชะเหาะนั่นคนไม่มาก เพราะเขาไม่รู้ตัวใช่ไหม เมื่อท่านรับบาตรเสร็จรับอาหารเสร็จก็จะกลับบ้านจะกลับวัดไม่ใช่บ้านนะพระพระอยู่บ้านกับพระยกทรง
สนุกแล้ว
นี่ ลิ้นมันแข็ง
ครับ
อีตอนนี้คนในป่าบ้างคนในเมืองบ้างคนในบ้านบ้าง ก็วิ่งมาบอกพระคุณเจ้าครับพระคุณเจ้าเจ้าข้าฉันยังไม่เห็นเหาะเลย
อ่า
ขอเหาะให้ดูด้วยอ้าวท่านก็ต้องเหาะ เหาะไปเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็ลงมาแล้วก็เดินต่อไป อีกพวกลงมาอีกพระคุณเจ้าครับเหาะหน่อยครับผมยังไม่เคยเห็น เนี่ยเป็นขี้ข้าชาวบ้านต้องเหาะหลายเที่ยวไปถึงวิหาร เมื่อมาถึงวิหารแล้วชาวบ้านยังมาล้อมวิหารอีก ขอร้องให้เหาะ เวลานั้นพระพุทธเจ้ากำลังเทศน์ ความจริงองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์นั้นทราบทุกอย่าง เมื่อทราบแล้วพระเนี่ยต้องรู้แล้วแกล้งทำเป็นเหมือนไม่รู้จะเป็นธรรมดานะ ถามว่าอานนท์นั่นเสียงอะไร พระอานนท์บอกว่าเสียงชาวบ้านเขารับ ที่ชาวบ้านต้องการให้บิณฑภารตวาจาเหาะให้ดู พระองค์สมเด็จพระบรมครูยังมีพระดำรัสตรัสว่าอานนทะอานันทะดูก่อนอานนท์ ไปตามบิณฑภารตวาชะมา เอาบาตรแก่นจันทร์มาด้วย พอท่านบิณฑภารตวาชะมาแล้วท่านก็ถามว่าเธอเหาะให้ชาวบ้านดูหรือ ท่านบิณฑภารตวาชะท่านเป็นพระอรหันต์นี่นะ
ครับ
ก็ยอมรับว่าใช่ขอรับ องค์พระพุทธเจ้าทรงติเตียนมากมายติ การแสดงปาฏิหาริย์ให้คนดู
โอ้
เวลานี้พระเลยเหาะไม่เป็นไปตามๆกัน เหาะเป็นแต่พระเต้าเหาะเวลาที่ชาวบ้านก็ไม่เห็นนะ
ครับครับ
เหาะได้แต่ชาวบ้านก็ไม่เห็นห้ามแสดงปาฏิหาริย์เจ้าก็ประสงค์บัญญัติว่าต่อจากนี้ไปห้ามพระทั้งหลายแสดงปาฏิหาริย์ ถ้าใครแสดงปาฏิหาริย์ในทางเขาจะปรับเป็นโทษ ธรรมดาญาติโยมพุทธบริษัทต้องคิดดู ตามธรรมดาพระอรหันต์พระพุทธเจ้าไม่ปรับโทษ ที่แรกจริงๆทรงบัญญัติว่า พระอรหันต์จะไม่มีเป็นโทษในด้านอภิสมาจาร ถ้าละเมิดอย่างอื่นจะปรับโทษ ก็ไปห้ามไม่ดีเขาไม่ทำ ไอ้ที่เขาไม่ทำมันไม่ปรับไอ้ที่เขาทำเขาจะไม่ทำมันไม่ปรับโทษนะ ที่เขาพอจะทำได้คงปรับโทษ แต่ว่าพิสมาจารย์เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไร ต่อมาองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตรัสว่า พระอรหันต์ถือว่าเป็นมีผู้สติมีเป็นผู้มีผู้มีสติสมบูรณ์ ไม่ปรับโทษทุกอย่าง เป็นพระอรหันต์ลอยตัว ลอยแล้วไม่ลอยท่านก็ลอยอยู่แล้วใช่ไหม
ครับไปแล้ว
การอรหันต์นี่เป็นนิพพานกันแน่ หลังจากนั้นเป็นต้นมาบรรดาเศรษฐีทั้งหลาย ทราบข่าวว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรห้ามพระแสดงปาฏิหาริย์ การที่ท่านบิณโดภารวาชะแสดงนั้นเขาเขาน้อยใจมากเพราะว่าเขาเสียใจ พวกเขาเหาะไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ไปขอบาตรก็ไม่ให้บิณโดภารวาชะเหาะไปก็ให้ จึงประกาศว่าต่อจากนี้ไปเราจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระสมณะโคดมอันแน่ ขนาดลูกศิษย์ก็ยังสู้ไม่ได้เลย อืม ก็เป็นว่าว่าในเมื่อเขาประกาศกล้องทั้งประเทศ พระเจ้าพิมพิสารก็หนักใจ พระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงห้ามแสดงปาฏิหาริย์ เวลานี้เดรัจฉีสถานจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งพระองค์พระองค์จะทำยังไง ถ้าหากว่าทำก็เป็นการขัดคำสั่งของตัวเอง จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถามว่าเวลานี้ผมบรรดาเดรัจฉีทั้งหลายตั้งใจจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระองค์ พระองค์จะทำยังไง พระเจ้าก็บอกว่าในเมื่อเขาจะแสดงแข่งฉันก็จะแสดงแข่งกับเขา พระเจ้าพิมพิสารก็ถามว่าในเมื่อพระองค์ทรงห้ามแล้วทำไมจะแสดงได้ พระเจ้าถามว่า ผลไม้ในพระราชอุทยานของพระองค์พระองค์กินได้ไหม เจ้าบอกพิมพิสารบอกว่ากินได้ ถ้าชาวบ้านเอาไปกินจะบอกไปเป็นโทษ ถ้าชาวบ้านเอาไปเป็นโทษพระราชากินเองได้นะ พระเจ้าจึงบอกว่าพระมหาราชาดูก่อนพระมหาบพิตรพระราชสมภาร พระราชอุทยานของพระองค์ก็เป็นชั้นใดตถาคตก็เป็นเหมือนกัน บทบัญญัติที่บัญญัตินั้นห้ามเฉพาะภาษาวกไม่ได้ห้ามตัวเอง เอาละสิ แล้วพระเจ้าพิมพิสารจึงถามว่าถ้าอย่างนั้นพระองค์จะแสดงที่ไหน เพราะว่าจะแสดงในเมืองสาวัตถีในเขตในเมืองสาเกตประตูเมืองสาเกตนะ ประตูเมืองอะไรวะ นึกชื่อไม่ออก เมืองสังกัดตนครไม่ใช่สาเกตสาเกตบ้านมาเมืองยาขาเขา
ครับครับสองเหมือนกัน
ใช่ใช่ สังสังสังกัดตนครนะ หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงเสด็จเที่ยวไปในเมืองราชคฤห์ พอเป็นที่พอใจก็เมืองปาไปเมืองสาวัตถีเมืองพระเจ้าเสนโกศลเพื่อนกันเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็ดีพระพุทธเจ้าปเสนที่โกศลก็ดี พระเจ้าพิมพิสารก็ตาม แล้วก็อะไรพันธุรเสนาก็ตามสี่องค์นี้เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เรียนหนังสือสำนักเดียวกันมาไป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 พร้อมกัน ในเมื่อไปถึงที่นั่นแล้วบรรดาที่ทั้งหลายก็ติดตามพระเจ้าไปนัดหมายเพราะว่า ถ้าชาวบ้านเขาถามว่าท่านจะไปไหน ก็บอกว่าพวกเราจะแสดงปาฏิหาริย์แข่งกับพระสมณะโคดม ตอนนี้พระสมณะโคดมหนีเราไปเราจะติดตามไม่ยอมให้ไม่ยอมให้หนีไป เก่งซะด้วยนะ เมื่อไปถึง เมืองพาสาวัตถีแล้ว สาวัตถีใช่ไหม เมื่อไปถึงเมืองถึงเมืองสาวัตถีแล้วองค์สมเด็จพระเทพแก้วก็ประทับ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็มาเฝ้า หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลถามว่าองค์จะแสดงปาฏิหาริย์ที่ไหน ก็บอกว่าจะแสดงที่ต้นมะม่วง บรรดาเดรัจฉีทั้งหลายก็สั่งบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทลูกศิษย์หาทั้งหมดลูกศิษย์ก็มากนะ ว่าต้นมะม่วงมีที่ไหนให้โค่นต้นถอนรากถอนโคนให้หมด แม้แต่มะม่วงที่งอกในวันนั้นก็ให้ขุดทิ้งไปเสีย ไม่ให้มีต้นมะม่วง ก็เป็นการบังเอิญและอำนาจเทวานุภาพก็ไม่ทราบ ปรากฏว่าเจ้าของสวนคนหนึ่งชื่อนายกันดะ กันดะนะฟังให้ดีนะ ชื่อชื่ออันตราย ชื่อนายกันดะเฝ้าสวนมะม่วงอยู่ เห็นมะม่วงสุกมีหนึ่งลูก ไอ้พวกแร้งพวกกาพวกนกมันก็จะจิกกินก็ไล่ไปก็เก็บมา ถ้าตั้งใจคิดว่าถ้าเราจะถวายกับพระราชาพระราชาก็ให้บางวันไปกหาปณะบ้างสิบกหาปณะมั่ง เราไม่พอกินไปตลอดชาติ ถ้าเราถวายองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถคือพระเจ้าจะได้บุญมาก ก็นำไปถวายพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ทรงรับ รับแล้วก็เอามีดมาปอกเปลือก ปอกเปลือกเสร็จก็มองดูพระอานนท์พระอานนท์ก็ผ้าขาวมากรองน้ำ ขยำขยำเข้าทำตัวทำน้ำอัฐบาล ในบาลีเขาเขียนทำน้ำปานะไอ้ปานะแปลว่าน้ำน้ำทำเป็นน้ำ น้ำสำหรับพระที่ฉันได้ตอนเย็นนะนะตอนหลังเที่ยง เมื่อขณะฉันเสร็จท่านก็บอกให้นาย กันดะ คุยดินที่ซุยๆออกไป แล้ววางผลมะม่วงลงแล้วกลบ แล้วก็ล้างมือที่ผลมะม่วง พอเดี๋ยวเดียวต้นมะม่วงโตพรึบพรับ โตใหญ่มาก มีกิ่งก้านสาขาอันแยกเป็นสี่ทางและยอดหนึ่งทางเป็นห้าเป็นห้าสายด้วยกัน บรรดาเศรษฐีทั้งหลายก็พากันสั่งสร้างมณฑป จะแสดงปาฏิหาริย์แข่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ถามไม่ถามพระเจ้าว่า พระองค์จะแสดงที่ไหนบอกว่าแสดงโคนต้นมะม่วง เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นข้าพระเจ้าจะทำศาลาจะทำมณฑปถวาย พระเจ้าบอกไม่ต้อง พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ถามว่าในเมื่อข้าพเจ้าไม่สามารถจะทำใครจะทำได้ท่านบอกพระอินทร์จะทำเอง ก็เป็นว่าวันนั้นพระอินทร์ไม่ได้ทำ พระเจ้าแสดงบนต้นม่วงมันก็ไม่ต้องทำมณฑป บรรดาที่ทั้งหลายก็ตั้งคันตั้งอะไรนั่งร้านขึ้นไปไหม ทำชั้นตั้งนั่งร้านกันไปสูงแสนสูง พระอินทร์ก็สั่งพระอาทิตย์แผดแสงให้หนักให้ร้อนจัดเผาหลังมัน ลูกน้องนะ อย่างพวกยกทรงเนี่ย บอกพระพายกับพระแจว พระแจวหรือเปล่าอ่ะ บอกพระพายบอกพัดให้แรงทำลายอัศจรรย์ที่มันตั้งขึ้นไป มาโดมาโดให้พังให้หมดพังหมดขึ้นขั้นไปหล่น ตกลงมาใช่ไหม เป็นว่าเขาก็ต้องแพ้พระเจ้าพระเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์ บนต้นมะม่วง แสดงพระเจ้าเองจริงๆหกองค์ พระเจ้าปลอมห้าองค์ พระเจ้าแท้หนึ่งองค์ ต่างเทศต่างถามกัน ต่างตอบปัญหาชาวบ้านฟัง พอแสดงเสร็จบรรดาท่านพุทธบริษัทพระเจ้าวันนั้นเป็นวันเออเดี๋ยวก่อน ที่ตอนที่จะประกาศว่าแสดงปาฏิหาริย์เนี่ยบอกพระเจ้า มาพิมพิสารบอกว่า อีกสี่เดือนข้างหน้าคือกลางเดือนแปดจะแสดงใช่ไหมวันวันเข้าพรรษาพอดี หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็เสด็จขึ้น ดาวดึงส์ ก้าวแรก ก้าวไปเหยียบยอดเขาอะไรจำไม่ได้ เจ้าคงจำได้ไหม
ครับเขานะ
อ่าใช่ต่างคนต่างจำไม่ได้นะคนฟังคนเทศพอกัน <laughs> ก้าวที่สองเหยียบยอดภูเขายุคันธร ก้าวที่สามเหยียบยอดเขาพระสุเมรุ ตอนนั้นพระอินทร์ออกมารับ ขณะที่พระอินทร์ออกมารับก็นึกว่าพระเจ้าตัวเล็กนิดเดียวสูงแค่แปดศอกมนุษย์ใช่ไหม แต่ว่าเป็นธรรมเนียมไม่เป็นประเพณีก็นิมนต์ให้ประทับ บนแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ แต่คิดในใจว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ สูงแค่แปดศอกมนุษย์ ตัวพระอินทร์เองก็สูงสามโยชน์นะ ถ้าเดินมาเดี๋ยวนี้พวกเราเห็นเป็นเปรตไปหมดเนี่ย ดีไม่ดีก้าวหนีไม่ไหวนะ ก็เป็นว่าพระเจ้าในในเห็นพระอินทร์นึกอย่างนั้นรู้ใจนึกนะ ก็โยนจีวรปั๊บไปคลุมพอดี นั่งประทับปรับพอดีกันเลย ตัวใหญ่มากพอดีกับพระแท่น หลังจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระทิพย์แก้วกล่าวพระอินทร์ว่ามหาราชาขอถวายพระพร ขอจงไปตามพุทธมารดามาจากชั้นดุสิต แล้วก่อนจะไปพระอินทร์ก็ถามว่า เมื่อตอนที่แรกพระองค์ขึ้นมาตัวเล็กนิดเดียว ถ้านั่งบนพระแท่นบรรดุกพลศิลาอาสน์ ก็จะไม่ต่างอะไรกับแมลงตัวเล็กๆที่ตัดบนแท่น แต่เวลานี้ร่างกายพระองค์ใหญ่โตมากเหมาะสมกับแท่นเป็นเพราะอะไร พระเจ้าบอกว่าพุทโธอัปมาโน คำว่าพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ จะไปนึกว่าแปดศอกเก้าศอกสิบศอกนี่ไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้แปดศอกเป็นร่างกายของเศรษฐะไม่ใช่พระเจ้า ขณะที่พระเจ้าเข้าไปนั่งตรงนั้นใหม่ๆ ก็มีเทวดาสององค์มีเรื่องแทรกนิดนะ เรื่องในท้องเรื่อง องค์หนึ่งชื่ออินทกะนั่งอยู่ข้างพระบาทข้างขวา อีกองค์หนึ่งชื่ออังกุละนั่งอยู่ข้างซ้าย แต่ว่าเวลาเทวดาทั้งหลายมาอังกุละก็ถอยเรื่อยไป อินทกะนั่งเฉยๆ พอเทวดามาหมดดาวดึงส์อังกุละอยู่ท้ายสุดโน้นหน้าประตูโน้นใครนั่งหน้าประตูส้วมนั่น ฮะ พระเจ้าต้องการจะให้มนุษย์ที่ข้างล่างได้ยินเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลาย ในเมื่อพระเจ้าขึ้นมาแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้าน เขาบอกว่าถ้าพระเจ้าไม่กลับมาเพียงใดพวกเราก็ไม่ยอมกลับบ้านเหมือนกัน ก็เป็นภาระของพระเจ้าปเสนทิโกศล ต้องประกาศให้คนช่วยกันเลี้ยงคนนับจำนวนล้าน หลายสิบล้านคนมาดูเพราะประกาศตั้งสี่เดือนนี่รู้ทั่วไปใช่ไหม เป็นว่าเจ้าปเสนทิโกศลก็ไม่ใช่ตำแหน่งพระราชาแล้วตอนนั้น
เป็นไรครับ
เป็นตำแหน่งหัวหน้าครัว
โอ้โห
ชิมแกงทุกหม้อชิมอาหารทุกหม้อ ว่ามีรสดีไหมถ้าไม่ดีไม่ให้แจกคนต้องแกงใหม่ต้องทำต้องทำใหม่ ต้องเลี้ยงคนอย่างนั้นทั้งสามเดือนคนนับโกรธบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท มันเสียหายไม่น้อยนะ แต่ก็ยอมทำ ในเมื่อคนยังนั่งรออยู่สมเด็จพระบรมครูก็คิดว่าเราต้องการให้คนหลายทราบ ว่าการทำบุญในพุทธศาสนากับนอกพุทธศาสนาต่างกันยังไง องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสถามอังกุละเทพบุตรว่าอังกุละ เมื่อตถาคตมาถึงใหม่ๆเธอนั่งข้างซ้ายของตถาคต เวลานี้เทวดามาหมดทั้งดาวดึงส์เธอนั่งสุดท้ายไปหลังอยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ทำบุญอะไรไว้ ทางกุละก็บอกว่าภันเตภควาข้าแต่พระองค์พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ ในสมัยที่ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์เวลานั้นคนมีอายุแปดหมื่นปี เป็นเด็กที่สองหมื่นปี เป็นหนุ่มเป็นสาวสองหมื่นปีค่อยชั่วหน่อยนะ เป็นคนวัยกลางคนสองหมื่นปีเป็นคนแก่สองหมื่นปีไอ้แก่สองหมื่นปีจะไม่ดีนะ ไอ้ฉันก็ไม่อยากแก่มันก็แก่เหมือนกัน <laughs> ก็เป็นว่าในตอนท้ายสองหมื่นปีหลัง ข้าพระเจ้าตั้งโรงพานแปดสิบแห่ง หนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่ง แจกทั้งเงินแจกทั้งข้าวแจกทั้งผ้าผ่อนทั้งสบายกับคนกำพร้าคนเดินทางคนยากจน ใครต้องการอะไรมาเอาให้ทุกอย่างทั้งวันและกลางคืน แต่อาศัยเวลานั้นไม่มีพุทธศาสนาคนไม่อยู่ในศีลธรรม คนไม่มีศีลมีธรรมยังเกิดมาเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดบนดาวดึงส์ จำให้ดีญาติโยมนะตอนนี้สำคัญนะ ถ้าต่อมาพระเจ้าก็ถามอินทกะอินทกะ เมื่อตถาคตขึ้นมาใหม่ๆเธอก็นั่งตรงนี้ เวลานี้คนมาทั้งหมดแล้วเทวดามาทั้งหมดเธอก็นั่งที่เดิม อยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้ จึงเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากกว่าเทวดาทั้งหมดในดาวดึงส์ พระอินทกะก็บอกว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพเจ้าเป็นลูกคนจนเป็นลูกชาวป่า พ่อตาย ตัดฟืนขายเลี้ยงแม่มันก็ไม่มีตังค์มาก ได้มาวันขายวันกินวันใช่ไหม
ครับ
ต่อมาวันหนึ่งพระสงฆ์ในพุทธศาสนา เดินเฉียดบ้านไปเกินห้าองค์ คือตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปเนี่ยเขาถือเป็นสังฆทาน
ครับครับ
ถ้าเห็นพระก็คิดว่าเราเป็นคนจนโอกาสให้ทานไม่มี วันนี้พระมาโปรดถึงบ้านคือเฉียดบ้านเข้ามา ก็เลยนิมนต์พระฉันอาหารอาหารป่า ตามมีตามเกิดใช่ไหม พระก็ฉัน อาหารที่ถวายกับพระอย่างนั้นจัดเป็นสังฆทาน เมื่อตายจากความเป็นคนยังขึ้นมาเป็นเป็นเจ้านายเทวดาทั้งหมดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
แค่ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียว เมื่อกี้ญาติโยมถวายมากกว่านะ วันนี้ดูถ้วยไหลถ้วยเยอะ เห็นไหม สังฆทานโตก็มีสังฆทานถ้วยก็มีสังฆทานบาทก็มีนะ
พระก็รับเยอะกว่าด้วย
พระก็รับเยอะกว่าวันนั้นประมาณหกองค์อินทกะถวายนะ
ครับ
เป็นว่าบุญของญาติโยมพุทธบริษัทมีมากกว่าอินทกะทั้งนี้เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งตั้งใจมาหลายวันแล้วว่าจะมา เริ่มตั้งใจกุศลมันเกิดแล้วบุญเกิดแล้วได้แล้ว ตัดสินเมื่อตัดสินใจปั๊บจะมันได้แล้วนะ แต่การที่สองเข้ามาถึงวัด เกิดทัศนานุตริยะ เห็นพระพุทธรูปเริ่มใสเห็นพระสงฆ์ก็เกิดความเลื่อมใส เลื่อมใสในการให้ทานเลื่อมใสในการฟังเทศน์ อานิสงส์มันได้แล้วเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เสียงก็ไม่ดีลิ้นก็ไม่ดี เวลานี้มันหมดเวลา ทำไง หมดเวลาแล้วก็ใจหงาเทศแหล่ไหม อย่าใหญ่แต่ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วโยมขอไว้ต่อวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้เทโวรสูตร อาบรรดาญาติโยมพุทธศาสนาขอบรรดาท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์วิวัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขภละและปฏิภาณปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตมารับธรรมวิจตนามานเทโวโหสุตกถา ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้